สวัสดีครับ พบกับ HiddenAyutthaya ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดไก่เตี้ยพฤฒารามครับ ที่ผมมาที่นี่นะครับ เพราะว่าผม ได้ข้อมูลมาว่า ตรงบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดไก่เตี้ยเนี่ยนะครับ เคยมีการพบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากอยู่ใต้น้ำตรงบริเวณหน้าวัดไก่เตี้ยครับ นอกจากโบราณวัตถุมากมายที่เป็นพวกเครื่องถ้วยชามต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีการพบสมอเรือขนาดใหญ่ด้วย เป็นสมอเรือกำปั่น การค้นพบโบราณวัตถุครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวหนึ่ง ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเล่าเหตุการณ์ในช่วงที่พระเจ้าอลองพญาได้ยกทัพพม่ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาในคราวนั้นครับ วัดไก่เตี้ยมหาพฤฒารามเนี่ยนะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2ครับ สร้างขึ้นโดยครอบครัวคนมอญที่ได้พากันอพยพหลบหนีภัยจากพม่าเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์ ซึ่งครอบครัวมอญเหล่านี้จะมีประมาณ 20,000 คน และพระองค์ก็ได้พระราชทานให้ครอบครัวมอญเหล่านี้ได้อาศัยอยู่ในท้องที่ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ปทุมธานี สามโคก ที่ขนอนหลวง แล้วก็มีมอญกลุ่มหนึ่งได้มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงที่มีชื่อว่าบ้านรุนนะครับ แล้วก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา ที่วัดไก่เตี้ยเนี่ยอาจารย์นอณปากน้ำก็เคยมาสำรวจนะครับ แต่อาจารย์เขาก็เขียนประมาณว่าเป็นวัดที่มีการบูรณะอุโบสถเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะไม่ปรากฏซากวัดเก่าหรือว่าซากโบราณสถานเก่าๆที่นี่อยู่เลยนะครับ สิ่งที่เห็นก็จะเป็นของที่ได้รับการบูรณะใหม่ทั้งหมดครับ คือตอนปีที่เจอนี่คือประมาณช่วงปีไหนครับ ที่เขาขุดที่เขาเอามาวางกันเยอะๆเลยอะฮะ
จำไม่ได้เลย
น่าจะก่อน 40 นะ เพราะแม่เราตาย 42 เนี่ย อันนี้พบก่อนแม่เรายังแข็งแรง
อืมครับผมครับ ก็คือก่อน 40
น่าจะช่วงนั้นนะคะ ค่ะ
โบราณวัตถุที่เขาเจอใต้น้ำเนี่ยครับคือเขาเริ่มเจออะไรกันยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักประดาน้ำที่ล่าของเก่าเพื่อเอาไปขาย
ครับ ครับผม
นะคะ ก็จะมีพวกถ้วยเครื่องถ้วยชามอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วตอนหลังก็มีตอนช่วงที่ว่าบูมมากๆที่ว่ามีข่าวมาเนี่ย
ครับ
เจอพวกดาบโบราณด้วย
อืม
เจอกระดูก
อืมครับ
กระโหลกศีรษะอะไรพวกนี้มากเลย
ตอนช่วงบูมเป็นยังไงครับ
คนจะแบบมาดูกันมากทั่วสารทิศอ่ะรถติดตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลอยุธยาแล้วก็เลี้ยวมาตรงวัดสัตตาเพื่อข้ามสะพานนะคะเพราะตอนนั้นสะพานอื่นๆยังไม่มี
ครับ ครับ
<laughs> มายันวัดอะ
อ๋อก็คือที่แห่กันมานี่คือแห่กันมาดูวัตถุโบราณ
อยากจะมาดูมาอะไรแล้วอย่างก็มาน่าจะ
นะครับก็คือเจอทั้งพวกเครื่องถ้วยอะไรทั้งหลายแล้วก็สมอเรือนี่เจอยังไงนะฮะ
หมอเรือนี่ตอนแรกเจอมาก่อนเลยเป็นชิ้นไม้ซึ่งเราก็ไม่รู้ตอนหลังมาประกอบกันแล้วมันเป็นสมอเรือที่เป็นไม้สมัยโบราณเลย
อืมครับผมครับ
ได้ขึ้นมาเยอะแล้วก็มีวัดอื่นแล้วมาเอาไปด้วยเพื่อเอาไป
อ๋อ
<laughs> ใช้
อ๋อครับผมครับครับแต่ว่าตอนนั้นนี่ทางมีทางเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรอะไรมาดูไหมครับมา เอา
น่าจะมี
เอ๊ะยังไง
ของไปเก็บไว้ไหมครับ
มาค่ะ
ก็ไม่รู้มา
น่าจะมีมาแต่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่แล้วหมด
คือพอเจอสมอก็แบบว่าคนก็มาเอาลากขึ้นมากันไหมครับ
เขาก็ไปเหมือนไป นักประดาน้ำก็จะลงไปดูว่ามันมีอะไรอีกอะไปขุดไปดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม อ๋อ
เป็นเหมือนกระดงสมอนะมันยาวยาวมากหลายเมตรเลย
เหมือนเสาเลยค่ะ
ครับ
ก็เอาคนช่วยกันดึงกันขึ้นมา
เหมือนเสา
ครับผมอืม
ตอนหลังก็มีสมออะไรต่ออะไรขึ้นมากันเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
ครับ ตอนนั้นพอจะจำได้ไหมครับว่าจำนวนของสมอเรือเนี่ยได้มาเท่าไหร่ครับกี่อันครับ
เยอะ เยอะมาก
ไม่รู้เท่าไหร่
เกิน10นะคะจริงๆแล้ว
อ๋อเกิน10ด้วยนะฮะ
ใช่เป็นไม้ทั้งนั้นนะคะสมอเรือสมัยนั้นเป็นไม้
เป็นไม้ทั้งนั้นเลย ครับผมครับ
แต่มันกระจัดกระจายไปแล้วหลัง
อ๋อกระจัดกระจายไปแล้วคือทางนู้นเอาไปทางนี้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ๆก็มีส่วน
แล้วก็ส่วนพวกเครื่องโบราณวัตถุอะไรที่ขุดเจอตอนนั้นก็กระจัดกระจายกันไป
ก็
ประดาน้ำเนี่ยเขาบอกว่ามีการถ่วงของมีค่านะเอาไปขายที่อื่นด้วยคือได้แต่ไม่ขึ้นให้เห็นถ่วงเพื่อไปขายที่อื่นเพราะถ้าขึ้นมากรมศิลป์
อืม ครับ
พวกนี้มันจะมีถุงนั่น
เจอเนี่ยเขาไม่ได้
อ๋อครับผมครับ
มีถุงติดตัวลงไป
แล้วก็หลังๆเนี่ยมีข่าวว่าเขาเจอเป็นลักษณะเรือสำเภาใต้น้ำแต่นี้พวกเราไม่เห็นกันเพียงแต่พวกประดาน้ำมาพูดก็ลือกันใหญ่เลยแล้วคนที่เขาไงไม่เชื่อทางเนี้ยก็พยายามให้ข่าวจากปากทางวัดสัตตาเลยค่ะว่าที่เนี่ยหลอกลวงอย่ามากันนะอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
คนก็เริ่มซาลง
อ๋อครับผมครับ โอ
เพราะพวกเราไม่มีใครเห็นเพราะคนที่ลงไปอ่ะมาบอกจริงเปล่าก็ไม่ทราบว่าเนี่ยมีซากหมอมีซากเรือสำเภาอะไรเงี้ย
้ อืม ครับผมครับครับ
ที่มันผุพังอยู่ข้างล่าง
อ๋อครับ
แต่ได้เสากระโดงได้ค่ะ
อ๋ออืมครับ
แล้วตอนหลังกรมศิลป์ห้ามค่ะ ไม่ให้มีการขุดงมอีก
ไม่ให้มีการขุดงมตรงนี้อีกนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ว่าของวัตถุโบราณนะครับที่เขาขุดพบกันในตอนนั้นน่ะคือมีเก็บไว้ที่นี่ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับคือพี่เขาบอกว่ามันกระจัดกระจายไปหายมันกระจัดกระจาย ไปอยู่ที่ต่างๆหมดแล้วนะครับก็ที่เห็นนะครับก็จะมีภาชนะเหลืออยู่แค่3ใบนะครับที่วางอยู่ใกล้ๆกับพระอุโบสถนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่ที่นี่นะครับก็จะเป็นสมอเรือครับ เป็นสมอเรือกำปั่นขนาดใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ นี่นะครับก็เทียบขนาดของสมอเรือนะครับกับตัวของผมเองนะครับก็จะเห็นส่วนสูงนะครับจะเห็นได้เลยว่าสมอเรือเนี้ยเป็นสมอเรือที่ มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวครับ ก็สมอที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่2ท่อนนะครับ อันนี้จะเป็นท่อนเล็กนะครับ แต่ถึงเล็กนะครับก็ ถือว่ามีขนาดใหญ่ครับ ก็เป็นเนื้อไม้เก่าเลยนะครับได้เห็นขนาดของสมอเรือนี้แล้วนะครับก็น่าจะเป็นสมอของเรือกำปั่นขนาดใหญ่ นะครับเป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ ที่อาจจะเคย ล่องไปล่องมาอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับขึ้นลงระหว่างกรุงศรีอยุธยาออกไปค้าขาย ทางทะเลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นร่องรอยอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้สันนิษฐานเอาไว้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในพระราชพงศาวดารตอนศึกอลองพญานะครับก็คือในเรื่องของตอนที่พระเจ้าอลองพญาเนี่ยนะครับยกทัพพม่าเนี่ยมาล้อมกรุงศรีอยุธยาครับ แล้วร่องรอยของกำปั่นอันเนี้ยนะครับ มันเป็นหนึ่งในร่องรอยของเหตุการณ์การโจมตีบ้านท้ายคู ในศึกอลองพญาครั้งนั้นด้วยครับ จากเรื่องโบราณวัตถุที่ขุดพบได้ที่แม่น้ำตรงหน้าวัดไก่เตี้ยนะครับรวมถึงสมอเรือกำปั่นขนาดใหญ่ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็นประเด็นที่ผมได้เล่าไว้ตอนต้นนะครับว่าผมคิดถึงความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องราวในพระราชพงศาวดารครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าอลองพญาได้ยกทัพพม่ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์นะครับซึ่งนั่นเป็นศึกพม่าครั้งแรก ในรัชกาลนี้นะครับก็คือพระเจ้าอลองพญาเนี่ยนะครับได้ยกทัพ ลงมานะครับแล้วก็มาล้อมกรุงนะครับก็คือทางอยุธยาเนี่ยก็ได้ส่งกองทัพไป ต้านทานตามจุดต่างๆนะครับแต่สุดท้ายก็ถูกพม่าตีแตกกลับมาหมด จนกระทั่งพม่าเนี่ยได้ใกล้เข้ามาถึงชานพระนครแล้วนะครับในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะครับทั้งฉบับของ พันจันทนุมาตรรวมถึงฉบับชำระครั้งหลังๆนะครับอย่างฉบับสมเด็จพระพนรัตน์หรือฉบับพระราชหัตถเลขานะครับก็ บันทึกเอาไว้สอดคล้องกันนะครับคือเขาเล่าเอาไว้ว่า ขณะนั้นบรรดาเรือราษฎรลูกค้าเหนือใต้ทั้งปวง ก็ถอยลงไปจอดคับข้างกันอยู่ณท้ายคู และเรือพระที่นั่งกิ่งชัยศรีกราบ และเรือดั้งกันเรือศีรษะสัตว์ทั้งหลายใหญ่น้อยกับทั้งกำปั่นและเรือรบก็โปรดให้ถอยลงไปจอดไว้ที่ท้ายคูทั้งสิ้น นะครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าตอนที่ทัพของพระเจ้าอลองพญายกลงมาเนี่ยคือเข้ามาจากทางเหนือไงฮะแล้วทีเนี้ยบรรดาราษฎรทั้งหลายนะครับที่อาศัยอยู่ตรงนอกพระนครทางด้านทิศเหนือเนี่ยนะครับ พอทราบว่าพม่ายกทัพลงมานะครับเขาก็จะต้องอพยพกันนะครับรวมถึงตรงบริเวณทางเหนือเนี่ยนะครับตรงวัดเชิงท่าเนี่ยมันจะเป็นที่ตั้งของโรงเรือหลวงนะครับซึ่งพวกเรือพระราชพิธีต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีโรงเก็บเอาไว้ใกล้ๆกับวัดเชิงท่า และเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าพม่ายกมาเนี่ยมันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ว่าโรงเรือหลวงเนี่ยอาจจะโดนเผาได้หรือถูกทำลายได้นะครับพระเจ้าเอกทัศน์เนี่ยก็โปรดให้นำเรือทั้งหลายเนี่ย เอาออกมานะครับแล้วก็ถอยลงมาจอดกันนะครับซึ่งตามที่พระราชพงศาวดารเล่าไว้ว่าไปจอดคับข้างกันอยู่ที่ท้ายคู บ้านท้ายคูเนี่ยนะครับมัน ตำแหน่งที่พระราชพงศาวดารเขาบอกเนี่ยนะครับมันจะในปัจจุบันเนี้ยมันจะมีชื่อบ้านท้ายคูเนี่ยอยู่ทางด้านทิศใต้ของบ้านโปรตุเกสครับซึ่งปัจจุบันนะครับแถบนั้นน่ะมันจะเป็นชุมชนชาวมุสลิมอยู่กันนะครับมันก็จะมีซอยมีป้ายที่เขาเขียนเอาไว้ว่าซอยบ้านท้ายคูเลขนั้นเลขนี้นะครับซึ่งก็คิดเอาไว้ว่าบ้านท้ายคูเนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งในระหว่างที่เกิดศึกเนี่ยนะครับคนในอยุธยาเองก็อาจจะคิดว่าพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านทิศใต้เนี่ย เป็นโซนที่ปลอดภัย เป็นโซนที่ข้าศึกเข้ามาไม่ถึงแต่ปรากฏว่าคิดผิดครับ พระราชพงศาวดารนะครับเขาเล่าต่อเอาไว้ว่า ครั้นถึงณวันแรม8ค่ำเดือน5ปีมะโรงโทศกศักราช 1122 พลพม่าประมาณ 2,000 ยกไปตีที่ท้ายคูทั้งสองฟาก บรรดาครอบครัวชายหญิงซึ่งอยู่บนบกนั้น พม่าจับผูกมัดฆ่าฟันตายเป็นกองกอง ที่อยู่เรือแออัดกันทั้งแม่น้ำนั้น พม่าลงในเรือไล่ฆ่าฟันล้มตายเป็นอันมาก แล้วเผากำปั่นและเรือหลวงใหญ่น้อยทั้งปวง อาศพลอยเต็มทางแม่น้ำจนน้ำกินไม่ได้ ที่จับได้เป็นไปก็มาก นะครับ ภาพที่พระราชพงศาวดารเล่าเอาไว้เนี่ยนะครับ มันเป็นภาพที่น่ากลัว นะครับ น่ากลัวแล้วก็น่าสยดสยองมาก คือในเวลานั้นน่ะ บรรดาราษฎรเขาอพยพลงมานะครับ อาศัยอยู่บนเรือบ้าง อาศัยอยู่บนบกบ้าง เต็มแม่น้ำกันไปทั่วนะครับ คือถ้าเรานึกภาพนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ช่วงท้ายคูลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยเรือของราษฎร ปะปนกันกับเรือหลวงที่เขาถอยลงมาณที่นี้ รวมทั้งบรรดาเรือกำปั่นเรือสินค้าของชาวต่างประเทศที่เข้ามาค้าขายในเวลานั้นก็คงจะจอดกันเต็มแม่น้ำไปหมดนะครับ แล้วอยู่ดีๆนะครับ กองทัพพม่านะครับ ก็ ยกลงมาทางใต้นะครับ แล้วก็ได้เข้าตีท้ายคูทั้งสองฟากเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่พระราชพงศาวดารเล่าเอาไว้นะครับว่า ไพร่พลว่าทหารพม่าเนี่ย ได้ลงเรือไล่ฆ่าฟันคนที่อยู่บนเรือตายเป็นจำนวนมากครับ นะครับ ซึ่งคงจะเป็นภาพที่น่าสลดหดหู่นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าศพลอยเต็มแม่น้ำจนน้ำกินไม่ได้อะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับก็ เป็นเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานะครับ ในเรื่องเหตุการณ์ที่กองทัพของพระเจ้าอลองพญาตีท้ายคูเนี่ยนะครับ นอกจากในพระราชพงศาวดารของไทยเราแล้วเนี่ย ก็ยังไปปรากฏอยู่ในเอกสารของบาทหลวงฝรั่งเศสอีกด้วยครับ ซึ่งเอกสารฉบับนี้นะครับ ก็เป็นจดหมายมองเซนเยอร์บริโก ซึ่งได้ลงวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช 1760 นะครับ หรือพุทธศักราช 2303 นะครับ มองเซนเยอร์บริโกนะครับ เขาได้จดเอาไว้ว่า เมื่อวันที่ 13 เมษายน พวกพม่าได้เอาไฟเผาค่ายพวกฮอลันดา และได้จับเรือหลวงไว้ได้ 14 ลำ พวกพม่าจึงได้ลงเรือที่จับไว้ได้นั้น และได้ล่องน้ำลงไปที่ด่านภาษี เมื่อถึงด่านภาษีแล้ว ข้าศึกได้ขึ้นปล้น และเอาไฟเผาเรือของจีนและฮอลันดาเป็นอันมาก พวกพม่าได้ทำร้ายแก่หัวหน้าฮอลันดา มีบาดแผลฉกรรจ์ปางตาย และได้จับพวกเข้ารีดทั้งผู้ชายผู้หญิงไปเป็นเชลยหลายคน แต่พวกเข้ารีดเชลยนั้น บางคนก็ได้หนีกลับมาได้ แต่ก็ชิบหายหมดเนื้อหมดตัวทีเดียว นะครับ นั่นก็แสดงว่าการตีท้ายคูของกองทัพพม่าในคราวนั้นนะครับ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตรงแถวแถวบ้านท้ายคูในปัจจุบันนะครับ แต่ความหมายของท้ายคูในสมัยอยุธยาเนี่ย มันน่าจะรวมหมายถึงบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ของพระนครทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งได้รวมบ้านฮอลันดา บ้านโปรตุเกส บ้านญี่ปุ่น ประชาคมต่างด้าวต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำรวมถึงหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำทั้งหมดเลยนะครับซึ่งอย่างที่เล่าเอาไว้นะครับว่า ในตอนนั้นได้มีผู้คนอพยพลงมาแออัดกันอยู่ที่แม่น้ำนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วในเอกสารของบาทหลวงฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความสอดคล้องกันตรงที่ว่า มันมีที่เขาเล่าว่ามันมีการเผาเรือของจีนของฮอลันดานะครับเผาเรือกำปั่นจมลงเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งนั่นแหละครับเรือที่ได้จมลงไปในแม่น้ำนะครับมันก็เป็นร่องรอยอย่างหนึ่งนะครับว่าเรือเหล่านี้มันจมลงไปในแม่น้ำแล้วอาจจะถูกกระแสน้ำพัดพาคือเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยนะครับไอ้ของที่จมลงทั้งหมดเนี่ยนะครับมันได้ถูกกระแสน้ำพัดไปแล้วอาจจะไปติดอยู่ตรงหน้าวัดไก่เตี้ยนะครับดังที่ปรากฏสมอของเรือกำปั่นที่เขาขุดพบในครั้งนั้นได้นะครับซึ่งสมออันนั้นนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเรือกำปั่นที่ถูกกองทัพพม่าเผาและก็จมลงไปในคราวนั้นครับ แล้วการที่บ้านฮอลันดาถูกเผาในคราวนั้นนะครับ อย่างที่จดหมายเหตุของบาทหลวงฝรั่งเศสได้เล่าเอาไว้นะครับก็มีความสอดคล้องกับเอกสารของดัชนะครับว่า ในขณะนั้นนะครับนายนิโคลัสบังนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีการค้าของ VOC ฮอลันดาในขณะนั้นนะครับก็ได้ถูกพม่าทำร้ายบาดเจ็บสาหัสมากนะครับและในสุดท้ายก็ถึงแก่ความตายกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับว่าเมื่อกองทัพของพระเจ้าอลองพญาได้ถอยกลับออกไปจากกรุงศรีอยุธยานะครับ สถานีการค้าของดัชเนี่ยก็เริ่มไม่มีความมั่นใจในกำลังของอยุธยานะครับว่าจะสามารถปกป้องพระนครได้นะครับถ้าหากว่าพม่าได้ยกทัพกลับมาอีกนะครับ ดังนั้นนะครับสถานีการค้าของ VOC Dutch นะครับจึงได้ปิดตัวลงอย่างถาวรนับตั้งแต่นั้นครับแล้วก็ได้ย้ายแล้วก็ได้ขนผู้คนย้ายลงไปที่บริษัทแม่ที่ปัตตาเวียไปจนหมดครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ว่า สถานีการค้า VOC Dutch ในกรุงศรีอยุธยาจึงได้ปิดตัวลงนะครับกว่าที่จะได้มีความสัมพันธ์กันใหม่ก็ล่วงเข้าไปในช่วงของพระเจ้าของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในเวลาต่อมาครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าบรรดาโบราณวัตถุมากมายรวมถึงสมอเรือกำปั่นที่มีการขุดพบตรงแม่น้ำหน้าวัดไก่เตี้ยแห่งนี้นะครับ คือร่องรอยของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับที่มันถูกเผาถูกทำลายแล้วก็จมลงไปใต้น้ำจากการที่ถูกพม่ามาตีที่ท้ายคูในคราวนั้นแล้วของที่จมลงไปใต้น้ำทั้งหมดเนี่ยนะครับเวลาผ่านไปเนิ่นนานเนิ่นนานเนี่ยนะครับมันก็จะถูกกระแสน้ำพัดพากันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้มาฝังได้มา จมอยู่ณตรงจุดนี้จนกระทั่งได้มีการขุดค้นพบวัตถุเหล่านี้ใต้น้ำนะครับแล้วก็ได้มีการนำขึ้นมาให้ได้เห็นกันเมื่อหลายปีก่อนนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับว่าโบราณวัตถุเหล่านั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปหาได้แล้วนะครับว่าได้ไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเพราะผมคิดว่าสิ่งของเหล่านี้ มันเป็นของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ มันเป็นของที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีต ให้แจ่มชัดขึ้นได้ นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกครับ ทุกอย่าง มีเสื่อมสูญ ทุกอย่าง มีการสลายหายไป เหลือไว้แค่เพียงความทรงจำและเรื่องเล่าที่อยู่คู่กับสถานที่แห่งนี้ครับ การสำรวจครั้งนี้ของ Hidden Ayutthaya ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ